สวัสดีค่ะ พบกับสุภาษามหาธรัตน์หรือว่าสานะคะ อีกเป็นประจำนะคะ ซึ่งจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆ ที่ได้จากผลลัพธ์การดื่มน้ำอาซาอิเบอร์รี่ ความมหัศจรรย์จากพื้นป่าอเมซอนนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ สาได้เชิญสาวสวยท่านหนึ่งก็คือพี่ปุ๊นะคะ มาแบ่งปันสิ่งดีๆ ที่จะได้จากการดื่มน้ำอาซาอิเบอร์รี่นี้นะคะ วันนั้นพี่ปุ๊ก็พูดถึงตัวเองนะคะว่านิ้วล็อกหายยังไง แล้วก็คุณพ่อนะคะ อาการริดสีดวงก็ดีขึ้นนะคะ จนหายแล้วตอนนี้นะคะ แต่หลังจากนั้นสาก็ได้คุยกับทางพี่ปุ๊อีกค่ะ ว่านอกจากคุณปุ๊แล้วก็คุณพ่อเองเนี่ยก็ยังมีคุณสามีนะคะ แล้วก็คุณพ่อสามีที่มีอาการผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจากการดื่มน้ำอาซาอิเบอร์รี่นี้ วันนี้สาก็เลยรบกวนพี่ปุ๊นะคะ มาเป็นแขกให้กับสาอีกหนึ่งรอบค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าต้องขอบคุณพี่ปุ๊มากนะคะ วันนี้เสียสละเวลามาพบกับสาอีกหนึ่งรอบนะคะ วันก่อนเราคุยกันเกริ่นกันนิดนึงแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าคนข้างกายที่บ้านเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
อ่า คุณสุริยะ เปรมสุโขนะคะ
ค่ะ
ชื่อคุณเป็ดค่ะ
อ๋อ พี่เป็ดนะคะ
พี่เป็ดนะคะ
บอกว่าพี่เป็ดนะคะ ไม่ทราบพี่เป็ดนี่อายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
คุณสามี
อ่า คุณสามี สี่สิบแปด
คุณสามีสี่สิบแปดนะ ก็อายุพอๆกันนะคะไล่เรียงกัน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็อยู่บ้านเดียวกันนะ แล้ว เอ๊ะ ตอนนั้นไหนลองช่วยเล่าเกริ่นให้นิดนึงนะคะ ว่าพี่เป็ดเนี่ย เออทำงานอะไรบอกได้ไหมคะ
อ่า พี่เป็ดทำงานเกี่ยวกับ อ่า บริษัทสร้างโรงงานน่ะค่ะ
สร้างโรงงาน
สร้างโรงงานให้เขาเช่า
อ๋อ
ก็คือตามนิคมอะค่ะ
อยู่ตามนิคมก็อยู่แถวแถว
อยู่แหลมฉบัง ปิ่นทอง
อ๋อ
อมตะ
ค่ะก็อยู่ในละแวก
ค่ะก็คือรอบๆอ่า
ชลบุรีระยองแถวนี้ใช่ไหมคะ
ชลบุรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเออไม่ทราบพี่เป็ดเนี่ยค่ะ เขามีอาการเป็นยังไงบ้างคะเมื่อก่อนเนี้ย สุขภาพพี่เป็ดเป็นยังไงคะ
เอ่อ พี่เป็ดก็คือจะเป็นคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ทำงานหนักอยู่แล้ว
งานหนักค่ะ
ค่ะ แล้วพออายุ อ่า มากขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ ปกติเขาจะอ้วนไงคะ น้ำหนักประมาณ
ค่ะ
แปดสิบสอง ค่ะ
แปดสิบสองค่ะ
ค่ะ เอ่อ ตอนแรกก็ไม่ ไม่ทราบนะคะว่า เอ่อ เห็นเขาก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ความดันเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
เริ่ม เริ่มมีความดันสูง ตอนนั้น ร้อยเจ็ดสิบ อ่าค่ะ
ว้าว สูงมากนะคะค่ะ
สูงค่ะ แล้วเขาแบบมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจะต้องออกกำลังกายแล้ว จะต้องออกกำลังแบบว่า
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ดูเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
พอดูแลตัวเองสักประมาณ สองสาม เดือน น้ำหนักเขาแบบว่าลดลงเยอะมากค่ะ
โทษทีนะคะ อันนี้มันกี่ปีมาแล้วคะ
เมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วน้ำหนัก
ปีที่แล้ว
ลดฮวบเลยอืม
ปีห้าสี่ ค่ะกลางปีพอดีเลย
ค่ะ
อ่า อยู่ ๆ ก็ลดมาเหลือ หกสิบ ส หกสิบสาม น้ำหนักลดเยอะมาก
ฮะจากแปดสิบเท่าไหร่นะแปดสิบสองเหลือหกสิบสาม
ค่ะ แปดสิบสอง เหลือหกสิบเก้า ก็คือ
สิบเก้ากิโล ว้าวเกือบยี่สิบกิโลเลย
ก็คือ
อืม
ไม่ลดธรรมดา คือดำด้วย
ค่ะ ดำด้วยผอมด้วยอืม
ผอมดำ ค่ะ ก็คือคนในหมู่บ้านเขา
อย่างนี้ไม่หล่อแล้วสิอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ไม่หล่อเลย
โอ้โฮ
ค่ะ ก็คือแบบคนในหมู่บ้านเขาก็ถาม
ค่ะ
เจอใครก็ถาม เขาก็มีความแบบว่า
ค่ะ
เอ๊ะ หรือว่าเราเป็นอะไร
เป็นอะไรนี่เป็นยังไงคะอืม
อ่า เอ๊ะเราเรา เราเป็นอะไร ทำไมมีแต่คนทัก คนนั้นก็ เอ๊ะทำไมผอมดำ
ค่ะ
ทำไมไม่สบายหรือเปล่า
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็เลยไปที่โรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลนะคะ
อืม
คุณหมอตรวจปรากฏว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ ไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
น้ำหนักมันถึงลดฮวบภายใน่ปีหนึ่งนี่ลงขนาดนั้นเลย
ใช ค่ะ คือร่างกายเขาเนี่ยจะเผาผลาญมาก
เยอะมาก
แล้วก็กลางคืนนอนไม่หลับ
ค่ะ
จะหงุดหงิด คือเราพูดอะไรเนี่ยจะไม่ถูก เอ่อ ไม่ถูกใจเขาสักอย่าง
ไม่เข้าหูเลย
ไม่เข้าหู
พูดอะไรก็ผิดหมด
ใช่ผิดหมด
อ๋อ
เราก็ เอ๊ะ เขาเป็นอะไร เรา บางทีเราทำงานมาเหนื่อย ๆ เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ เอ๊ะ เขา มัน มันผิดปกติแต่พอเขาบอกว่าเขาเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะ
ค่ะ
ก็เซิร์ชเข้าไปดูนะคะว่าอาการมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่ม เริ่มเข้าใจ เริ่ม เริ่มเริ่มปรับ
เข้าใจถึงพฤติกรรมของพี่เป็ดว่าทำไมหงุดหงิดขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ก็เลยให้อภัยกันเนาะ
เราก็ ใช่ ก็เลยแบบ
ค่ะ
เออ ไม่ ไม่เป็นไรก็
ค่ะ
ตอนที่เราทาน อ่า น้ำ อ่าผลไม้อาซาอิใช่ไหมคะ
อาซาอินี้ใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่าดีอยู่แล้ว
อืม
ก็มาให้ อ่า คุณ อ่า พี่เป็ด
สามี อา
คุณสามีทาน
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะทาน มีความรู้สึกว่า
อืม
อะไรก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ย น้ำผลไม้มันจะช่วย
เอามาให้อะไรใช่ไหมคะเออค่ะ
อะไรได้ แต่พอดื่มไปครั้งแรกเนี่ยเขาบอก
ค่ะ
เออ อร่อย
อา อร่อยแน่นอน
ทีนี้ก็ค่ะ
ใช่
อ่า พอรู้ว่ารสชาติอร่อยแล้วเขาก็ดื่มอะค่ะ ดื่มก็ดื่ม
เปิดใจนะคะอร่อย
ค่ะ จากรสชาติ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ พอดื่ม อ่า ประมาณสัก หนึ่ง ลังอะค่ะ
แล้วตอนนั้นพี่เป็ดไม่ทราบดื่มขนาดไหนคะ
อ่า
กิน ดื่มยังไงคะ วันหนึ่งดื่มยังไง?
วันหนึ่ง ตอนแรก ๆ อะ อ่า เช้า หกสิบ ซีซี เย็นหกสิบ
ค่ะ
ซีซี
ก็เหมือน เหมือนพี่ปูเองนะคะก็ดื่มเท่านี้
เหมือนกันค่ะ ค่ะ
เช้า หกสิบ ซีซี เย็นหกสิบ
ค่ะ
ซีซีค่ะ
ค่ะ
แล้วดื่มประมาณ
บางบางครั้ง ค่ะ
ลังหนึ่ง
ประมาณลังหนึ่ง เอ่อลัง
ค่ะ
ลังแรกเนี่ยค่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มนอนหลับ จากตี หนึ่ง ตีสอง
อืม
นอนไม่หลับ ใช่ไหมคะ
ค่ะๆเริ่มนอนหลับ
เริ่มนอนหลับ ค่ะ
นะคะ
ก็เริ่มนอนหลับ แล้วก็เหมือนกับว่าเริ่มมีกำลัง ตอนที่เขาเป็นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีแรง เขาเล่า เคยเล่าให้ฟังนะคะว่า
ค่ะ
ขนาด อ่า รถ อ่า ยางแตก
ค่ะ
คือไม่สามารถที่จะไปจับล้อขึ้นมาได้ ถอดล้อ
ไม่สามารถจะเปลี่ยนยางด้วยตัวเองผู้ชายแมน
ไม่ได้เลย
ๆ เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนยางได้ไม่มีแรง
ใช่ เขาใช่ เขา เขา เขาเลยรู้ว่าเขาอะเป็นเยอะ เพราะคุณหมอบอกว่าไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะค่าปกติเนี่ยจะไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
สี่จุดสี่
อ๋อ มันไทรอยด์นี่มันจะมีค่าใช่ไหมคะ?
สอง ที่ค่าวัดของเขา
คือเท่าไรคะ สองถึงสี่
สองถึงสี่จุดสี่
นะคะแล้วพี่เป็ดเท่าไร?
แต่พี่เป็ดเนี่ย ขึ้นไป ยี่สิบจุดสองสอง
ยี่สิบจุดสองสอง
ใช่ ค่ะ คุณ คุณหมอ
ว้าวให้แค่สี่
ใช่
ไปยี่สิบจุดสองสองโอ้โฮ
ค่ะ คุณหมอบอกว่า " นี่ดีนะ คุณรีบมาเร็วเพราะว่ามันอันตรายมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ถ้า อ่า ตัวเนี้ย คือมันเกี่ยวกับระบบประสาทด้วย ระบบประสาทสั่งงาน อะไรเงี้ย เขาก็เหมือน เหมือนหลอน ๆ น่ะค่ะ คือคือแบบจะจินตนาการไปเรื่อย
อ๋อค่ะ
ไปเอง อะไรเงี้ย
หลอนนี่มันหลอนจากอาการของมันเอง
หลอน
หรือว่าหลอนจากการที่เรากินยาคะ
อาการของเขา เอ่อ อา อาการของเขา
อาการอย่างงั้นเลยอ๋อ
อาการของเขาจะเบลอ ๆ เหมือนกับแบบระบบสั่งงานอะ ระบบ เอ่อ ไทรอยด์อะค่ะ มันไม่ทำงาน
โอ้โฮ อย่างงี้ทำงานจะได้เหรอคะเนี่ย
เขาจะเบลอ ๆ เขาจะแบบ อืม บริษัท เวลาเข้าไปบริษัทใหญ่ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจ้านายก็จะเข้าใจ คือจะลาบ่อย
อื
ลาป่วยบ่อย
ม ค่ะ
ก็พอทาน พอทานมาได้สัก หนึ่ง ลังค่ะเริ่มเขาเริ่มรู้ว่าเริ่มดีขึ้น
หนึ่งลังค่ะ อืม ก็ดื่มแค่ สี่ ขวด
ค่ะ
อาการเริ่มดีขึ้นแล้วช่วงนั้นมีการไปหาหมอไหมคะ?
เริ่มดีขึ้น อ่า ประมาณ อ่า ไปหาคุณหมอช่วงเมษา เริ่มดื่มกุมภา ใช่ไหมคะ
ค่ะก็
กุมภามีนา เมษา ประมาณ สองสองเดือนกว่า
สอง เดือนกว่า
ค่ะ
อา สอง เดือน สาม เดือนค่ะ
เอ่อ ไปตรวจปรากฏว่าค่าไทรอยด์เนี่ยลดลงมาเหลือ สองจุดแปดศูนย์
อ๋อ
ค่ะ
สุดยอด
ใช่
จาก ยี่สิบ เท่าไรยี่สิบจุดสี่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ ยี่สิบจุดสองสอง
ลด อา ยี่สิบจุดสองสอง
ค่ะ
ลดลงมาเหลือ
ค่ะ สอสองจุดแปดศูนย์
สองจุด แปดศูนย์ภายในแค่
ค่ะ
สองสาม เดือนเท่านั้น
สองเดือนกว่า
โอ้โฮ สอง เดือนกว่า ๆ
ๆ ค่ะ ต้องขอบคุณ
มันสามารถจะทำให้สุขภาพได้ดีขึ้น
น้ำผลไม้ ใช่
ฟื้นฟูมา แล้วโทษทีเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าน้ำหนัก
ค่ะ
หกสิบ กว่า
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไรแล้วคะ?
ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า
อื
ก็คือแบบขึ้นไปเรื่อย
ม
ๆ ไง
ค่ะ ค่อย ๆ เพิ่มขึ้น
ค่อย ๆเพิ่ม
สุขภาพดีขึ้น
ๆ ๆ
ทานอาหารได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ออกกำลังกาย
ได้ไหมคะ?
ตอนนี้เล่นกล้ามด้วยนะคะ
โอ้โฮ ตอนนี้เป็นไงคะ กำลัง build six pack อยู่หรือเปล่าคะ?
ใช่คือเรา เรามีความรู้สึกว่า ทำไมแบบสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วมาก
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้สารู้ เพราะว่ามันมีโปรตีนค่ะ โปรตีนเหมือนโปรตีนไข่ไก่เนี่ยค่ะ มันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อฟื้นฟูได้ดีมาก
อ๋อ ค่ะ
ๆค่ะ
แล้วแล้วเขาก็ยังแบบ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า
ค่ะ
พออีก สาม เดือนไปตรวจใหม่ ทีนี้ไปขอ
อืม
ไปขอเอกสารที่คุณหมอเลยค่ะ
ค่ะ
ว่า จริงไหม อะไรเงี้ย
ค่ะ
อยากจะเห็น อยากจะดู
อยากจะเห็น ค่ะ
ปรากฏว่าไปตรวจเหลือ สองจุดสาม
ว้าวโอ้โฮ
ก็คือปกติเลยค่ะตอนนี้
สุดยอดเลยนะ มัน
ค่ะ
น้ำอาซาอิเบอร์รี่มันมหั่ศจรรย์อย่างงี้เลยนะคะ
ใช ค่ะ
แล้วเมื่อวานคุยกัน นอกจากคุณพี่เป็ดเองแล้วเนี่ย คุณพ่ออีกนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อพี่เป็ดเป็นอะไรนะคะ?
คุณพ่อสามีนี่เขา เอ่อ คุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นอัมพฤกษ์มาปีกว่า
อ๋อ เดี๋ยวโทษที คุณพ่อพี่เป็ดเนี่ย
ค่ะ
อายุเท่าไร และชื่ออะไรนะคะ
อ่าเจ็ดสิบสี่ ค่ะ
เจ็ดสิบสี่
คุณพ่อสมจิต
คุณพ่อสมจิต
เปรมสุโขค่ะ
อืม ค่ะ
ท่านอยู่ที่สุโขทัย
อยู่สุโขทัย โอเค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณพ่อเป็นอัมพฤกษ์
คือ อัมพฤกษ์คือ
ค่ะ
เอ่อ ลิ่มเลือดเนี่ยอุดตันที่ที่
ค่ะ
ที่สมอง
อื
ก็คือซีกซ้ายเนี่ยขยับไม่ได้
ม ค่ะ
หนึ่ง ปีอะค่ะ ขยับอะไรไม่ได้เลย
ขยับไม่ได้เลย อย่างงี้
แต่แต่ข้างขวาเนี่ยขยับได้นะคะจับอะไรได้แต่ข้างซ้ายเนี่ยเหมือน
ค่ะข้างซ้ายขยับ
เอ่อ มัน มันไม่สั่งงานเลยอะ
ค่ะ
ก็เลยส่งไปให้ท่านทาน หนึ่ง ลัง
ค่ะ
ค่ะ อ่า ก็แต่ลังแรกเนี่ยก็ยังไม่ ยังไม่ค่อย คือเหมือนเขาค่อย ๆ ฟื้นฟูเรื่อย ๆ พอลังที่ สอง เริ่ม ขาเริ่มขยับ
แต่คุณพ่อก็ดื่มในปริมาณที่เท่าไรคะ ยังไง?
อ่า คุณพ่อเนี่ยให้ปริมาณเหมือน เอ่อ จาก หกสิบ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพิ่มกลางวันด้วย
อ๋อ ก็คือ
เช้า กลางวัน เย็น
หกสิบ ซีซี เช้า กลางวัน เย็น
ค่ะ
นะคะ ดื่มก่อนหรือหลังอาหารยังไงนะ
ค่ะ ก่อนอา
ก่อนอาหารนะคะ โอเค ก็ สาม เวลานะคะค่ะ
สาม เวลาเพราะท่านเป็นเยอะมาก
เป็นเยอะมากค่ะ
เพราะคุณหมอบอกว่า คนเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยค่ะ ถ้า สอง ปีเนี่ย ถ้าไม่ เอ่อ เหมือนกับว่าเซลล์เนี่ยมันจะตะ มันจะอยู่ มัน มันจะฟื้นฟูได้ภายใน
ค่ะ
สอง ปี
ค่ะ ถ้าเกิดหลัง สอง ปีนี่มันตายไปแล้ว
ถ้าหลัง สองปีแล้วเซลล์มันจะตายแล้วค่ะ
อื
คือมีความรู้สึกว่าเราโชคดีอะ
ม ค่ะ ดูทันเวลาเนาะ
ทันเลย
โอ้โฮ สุดยอดเลย นี่เขาเรียกว่าบุญจัดสรรนะคะ
ใช
จ่ริง ๆแล้วตอนนี้คุณพ่อเป็นยังไงคะ
ค่ะ
อาการ
อ่า ตอนนี้คุณพ่อเริ่มหัดเดินแล้วค่ะ
ดีขึ้น อ๋อ
เริ่มหัดเดิน เดี๋ยว เอ่อ ว่าจะไปเยี่ยมท่าน
ค่ะตอนนี้ทั้งหมดกี่เดือนแล้วนะคะเนี่ย?
ก็ อ่า คุณพ่อเริ่มทานมาประมาณน่าจะ สี่ห้า เดือน
สี่ห้า เดือน จากเดินไม่ได้ ขยับไม่ได้ ตอนนี้เริ่มหัดเดินแล้ว โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนในบ้านก็น่าจะแฮปปีขึ้น
ค่ะ
นะคะ มีความสุขมากขึ้น ใช่ไหม สุขภาพก็แข็งแรง สุขภาพจิตใจก็แข็งแรงขึ้นด้วย ใช่ไหมคะ วันนี้สาก็ขอบคุณพี่ปุ๊มาก ๆ นะคะ ที่มาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาแบ่งปันสิ่งดี ๆ นะคะ จากน้ำอาซาอิเบอร์รี่นะคะ ความมหัศจรรย์จากผืนป่าอเมซอน สาก็ขอล่ำลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ